สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ Samsung Galaxy S25 ของเรานะครับนี่ครับตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับสมาร์ทโฟนกล้องที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ถ่ายชัดทุกสภาวะแสงหรือว่าถ่ายชัดมากๆนะครับ ตัวนี้จะให้ความละเอียดกล้องอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้ไกลถึง 100 เท่านะครับ ลูกค้า แล้วก็เวลาเราถ่ายภาพวิดีโอกลางคืนนะครับ ตัวนี้ภาพมันจะคมชัดมากๆนะครับ ตัวนี้เวลาเราถ่าย nightography นะครับ ถ่ายกลางคืนนี่คือเทพสุดๆ ภาพจะคมชัดทุกสภาวะแสงเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเลนส์ ultra wide ตัวนี้นะครับ ตัวภาพมันจะคมชัด แล้วก็สามารถถ่ายแบบว่าเก็บรายละเอียดของตัวภาพได้ดีนะครับ ตัวนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ เก็บทุกรายละเอียด แล้วก็สามารถเวลาเราขยายภาพนะครับ ตัวนี้ภาพไม่แตกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดตัวที่เราเรียกว่า Best Face เหมือนเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ เราถ่ายรูปกับเพื่อนๆ แต่มันจะมีอีกคนนึงในกลุ่มที่ชอบแบบว่าเบลอตัวเนี้ยครับ เราก็สามารถเนี่ยเลือกใบหน้าเนี่ยครับ จะมีประมาณนี้ เราเลือกใบหน้าเราก็แตะที่เขา AI ก็จะสามารถประมวลภาพนะครับ จากที่ว่าเขาปิดตาเขาก็เปิดตากว้างขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้หลากหลายนะครับ มันจะมีลูกเล่นให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เหมือนเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เราถ่ายวีดีโอแต่ว่ามันมีเสียงรถ มันมีเสียงคนพูดนะครับ เราก็สามารถใช้ AI นะครับ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ นะครับ เราก็ใช้ AI นะครับเขาตัดเสียงรบกวน มันจะมีเสียงตัวนี้สามารถตัดได้ถึง 6 เสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี เสียงคนพูดนะครับ เราสามารถตัดได้นะครับ แล้วก็ภาพที่เราวิดีโอที่เราต้องการก็คือมันจะคมชัด แล้วก็เสียงดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเจ้า S25 Ultra ตัวนี้นะครับ มาพร้อม CPU ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ CPU Snapdragon 8 Elite นะครับ เร็วแรงประหยัดที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ตัวนี้ไม่สะดุดแล้วก็ไหลลื่นนะครับ เวลาเราใช้งาน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่มันจะระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวแนะนำเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบออกกำลังกาย แต่ว่าเราไม่มีเวลานั่งดู ตัวนี้ก็สามารถใช้สรุปใช้ AI สรุปได้ด้วยนะครับ ให้ง่ายเลยครับ เพียงแค่เราต้องการดูวิธีออกกำลังกาย แล้วก็ดูผ่านตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็สามารถใช้ตัว AI นะครับ ก็คือประมวลภาพก็คือสามารถสรุปเนื้อหาในโน้ตให้เรานะครับ แล้วก็สามารถไปบันทึกในโน้ตให้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องจดหรือว่าแคปหน้าจอแต่ละข้อมูลตัวนี้มันสามารถสรุปเนื้อหาต่างๆ ให้เราแล้วก็สามารถย้ายไปใน Samsung Note ให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตอนนี้สามารถSamsung สามารถนำเครื่องเก่ามาเทรดได้นะครับ สมมุติกรณีลูกค้าเทรดเครื่องได้ 19,000 ลูกค้าเอาเครื่องเก่ามา turn ได้อีก 9 8,000 แล้วก็ได้ส่วนลดโปรโมชั่นอีก 14,000 5,400นะครับ แล้วก็ลบราคาเครื่องราคาโปรก็หาร 0% 24 เดือนครับ เห็นไหมครับ